ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับที่ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งมิถุนายน โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นแนวทางเด่นล่าง ตัวเดียว เด่นล่างตัวเดียว เบ่งปันเก้าตัวเดียวเบ่งปันเก้าตัวเดียวท่านผู้ชม เบ่งปันเก้าตัวเดียวให้พิจารณา ในทางที่แล้วก็แบ่งปันแปดตัวเดียว ในทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ Panpan Panpan แบ่งปันแนวทางสูตรสองตัว สูตรสองตัว แบ่งปัน สองหนึ่ง สองสอง สามหนึ่ง สามสอง แบ่งปันสี่คู่ แบ่งปันสี่คู่ ให้พิจารณาเป็นแนวทาง สองหนึ่งสองสอง สามหนึ่งสามสอง แบ่งปันสี่คู่ครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม วันชัย แนวทางแต้ม สิบหน่วยล่าง แบ่งปันแต้มสอง แต้มสาม แต้มสี่แต้มห้า เต้นแปดเต้นเก้าเต้นศูนย์ แบ่งปันเจ็ดตัวเจ็ดแต้ม แบ่งปันเจ็ดตัวเจ็ดแต้ม ต่อไปครับผมใบนี้ สนบุญสิบหน่วยบุญ สองสูตรชูน สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองนะชูน ศูนย์สองสี่ศูนย์สองสี่ อดีตก็มีผ่าน อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์สองสี่ ศูนย์สองแล้วก็สี่ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สิบหน่วยแบบสองตัว ก็แบ่งปันเก้าศูนย์ แบ่งปันเก้าแบ่งปันศูนย์ ในทันที่แล้วก็แบ่งปันเจ็ดกับแปด สรุปแล้วผ่าน ผ่านครบ ในทันที่แล้วผ่านครบสิบหน่วย ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้A_Thad แนวทางสิบหน่วยล่างแบบสี่ตัว ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้วผ่าน แปดเจ็ดพันเจ็ด A_Thad แนวทางใหม่นี้ครับผมเจ้าของแนวทางแบ่งปันอีกแล้วนะ ในท่านใหม่นี้ครับผม ศูนย์สองสามห้า ศูนย์สองสามห้า แนวทางอาเทพ เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ วันชัยเด่นล่าง ใบนี้ก็เป็น อดีตที่แล้วอดีตที่แล้ว ก็สรุปแล้ว แบ่งปันเป็กหนึ่งพัน พันแปดนะพันแปด ในท่านใหม่นี้ครับ วันชัย แบ่งปันอีกแล้วนะสี่เจ็ด ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวสี่กับเจ็ด วิ่งสิบหน่วย สิบหน่วยล่าง ก็ยินดีด้วยนะท่านผู้ชมนะยินดีด้วย ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วย ต่อไปครับผมใบนี้สูตรสองตัว สิบหน่วย บุญ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมา ในท่านที่แล้วผ่าน ผ่าน เก้าศูนย์ ผ่านครบสามเก้าศูนย์นะ ในท่านใหม่นี้ครับ เจ็ดแปดกับ หกเจ็ดแปด จับคู่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด แปดหกแปดเจ็ดและก็แปดแปดนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพ ก็แบ่งปัน วิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวนะ แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวแบ่งปันเจ็ดตัวเดียว ก็แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวให้พิจารณา ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ตัวเดียว ตัวเดียวอดีตผ่าน ตัวเดียวจับคู่ด้วยนะอดีตสรุปแล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้วนะ ในทันใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปัน แบ่งปันห้า เก้า จับคู่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เจ็ดห้า เก้าห้า เก้าเจ็ด เจ็ดห้า ก็แบ่งปัน สามคู่นะแบ่งปันสามคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน สี่เจ็ดกับแปดหนึ่งนะสี่เจ็ดกับแปดหนึ่งจับคู่ผ่านคู่เจ็ดแปด ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้วจับคู่ได้สี่คู่ผ่าน ในทันใหม่นี้ครับผม ในทันใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้ว สองห้า กับสี่เจ็ด จับคู่สองสี่ สองเจ็ด ห้าสี่ ห้าเจ็ด ก็แบ่งปันสี่คู่นะอดีตที่แล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เบบี้จัง ดับสิบล่าง แบ่งปันดับหนึ่ง แบ่งปัน ดับหนึ่งตัวเดียวนะดับตัวเดียวหนึ่งอดีตที่แล้วดับสอง ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง แบ่งปันดับสาม แบ่งปันดับสามตัวเดียว แบ่งปันดับตัวเดียวสามดับสามตัวเดียวนะ ไม่นี่ครับ ปักหลักสิบล่าง หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา แนวทางหลักสิบล่างรูจิเลตนากา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม